อย่าเอามือไปจับนะลูกนะ เดี๋ยวมันกัด
เฮ้ยมันมีเขี้ยวหรือเปล่าโอ้
คือฟันมันก็เจ็บแล้วค่ะ
โอ้ยมันมีเขี้ยวด้วยโอ้ มานี่เรามาดูม้าดีกว่า ม้าแคระน่ารักมากเลย อุ้ยน่ารัก จับได้ไหมตัวเนี้ย จับได้ อันนี้จับได้นะโอ้โอ้ เนี่ยมันน่ารักเนี่ย มันน่ารัก จะหอมแก้มเลยวะ He want to kiss you. He want to kiss you. Yeah, he horse. ว้าว
ว่ามันว่ามันมีขน
มันน่ารัก ว้าว <laughs> He kiss you. Oliver, he kiss you.
มันว่ามันน่ารักเลย ว่ามันว่ามัน